เมื่อตัวเราก็ไม่มีตัวคนอื่นมีไหม มันมีชั่วคราวเนาะอ่า เหมือนกับว่า ถ้าอาตมาหยิบหนังสือนี้มา โยมหนังสือเล่มนี้มีไหม มีไหม หนังสือเล่มนี้จะตอบไงมีไม่มี มีไหมหนังสือเล่มนี้ มี ใครตอบได้ ฮะ อะไรนะ มีโดยความเป็นสมมุติ ได้ ตกลงแล้วมีหรือไม่มีใช้คำพูดคำเดียวคือเรียกว่าอะไร ไม่มีจะเหวี่ยงไปสู่ทิฏฐิว่าไม่มีเพราะปัจจุบันยังมีอยู่ในอนาคตอีกพันอีกหมื่นปีอาจจะไม่มีถูกต้องไหม ความเห็นว่ามีก็ไม่ถูกต้องมันจะเป็นสุดโต่งอีกข้างหนึ่งเพราะอีกพันอีกหมื่นปีมันก็ไม่มีแล้วเปื่อยเน่าไปแล้วนะ ถ้าไม่มีก็ผิดอีกเพราะปัจจุบันยังมีอยู่ ดังนั้นสามารถพูดแทนด้วยคำเดียวว่าหนังสือนี้เป็นอนัตตามีขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไปเป็นตัวตนชั่วคราว นะ คำนี้อดีตจริงปัจจุบันจริงอนาคตจริงจริงตลอดกาลนะเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะเรียกอนัตตา พระองค์จึงตรัสกับ กัจจานะว่าสัตว์โลกเนี่ย ย่อมมีทิฏฐิเหวี่ยงไปสองข้างคือความมีกับความไม่มี แต่ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้นส่วนสุดว่าอัตถิตาคือความมีส่วนสุดว่านัตถิตาคือความไม่มี ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้นคือตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารทั้งหลายเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปไล่มาผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะบอกเหตุเกิดของสรรพสิ่งนี้ว่าสิ่งนี้เกิดมาได้อย่างไรและบอกเหตุดับของสรรพสิ่ง ว่าสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยมีเหตุเกิดและมีความดับคือมีสมุทัยกับมีนิโรธนั่นเอง อริยสัจสี่ที่เราเรียนรู้ ลึกซึ้งมันคืออย่างนี้ นะ ลำดับเหตุของการเกิดขึ้นแห่งสรรพสิ่งในโลกและลำดับเหตุของการดับไป ดังนั้นทิฏฐิของตถาคตจะไม่เหวี่ยงไปสู่ความมีหรือความไม่มีเข้าใจไหม และนี้จะเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลาง นะเข้าใจนะอ่าเป็นอย่างนี้ คำว่าทางสายกลางอีกอย่างจะเรียกว่าพรหมจรรย์นะ พรหมจรรย์หรืออริยมรรคมีองค์แปด นะพรหมจรรย์คือมรรคมีองค์แปด นะหรือมัชฌิมาปฏิปทาอันเดียวกัน หรือเรียกอย่างว่าเป็นกัลยาณมิตรมิตรที่ถูกต้องมิตรที่ดีของเรา มิตรที่ดีเนี่ยจะมีสองนัยยะนัยยะหนึ่งก็คือ เพื่อนเพื่อนเราที่เป็นคนดีพาเราไปฟังธรรมมีศีลนะอ่าอย่างนี้ แต่มิตรที่ดีโดยนัยยะที่ลึกซึ้งคืออริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเองเป็นกัลยาณมิตรตรัสไว้กับพระอานนท์นะ พระองค์จึงให้เราทั้งหลายเนี่ยพึ่งตนและพึ่งธรรมะ นะเพราะมิตรเราก็อยู่กันได้ไม่นานเดี๋ยวคนนี้ก็ตายไปเดี๋ยวก็ตายไปหวังพึ่งอะไรไม่ได้ หวังพึ่งอะไรในโลกนี้ไม่ได้ตถาคตจึงตรัสว่า ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดีใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่พึ่งตนและพึ่งธรรมะพึ่งอย่างอื่นไม่ได้เลย